ทำไมสวดบทจักรพรรดิเหมือนคนอื่น แต่อธิษฐานอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำอะไรก็ล้มเหลว โอวาทธรรมหลวงตาม้า เราสวดบทจักรพรรดิเหมือนคนอื่น แต่อธิษฐานอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำอะไรก็ล้มเหลวไม่คล่องตัว เกิดจากอะไร หลวงตาม้าอธิบายว่า อย่าลืมคนที่เข้าใจเรื่องนี้ อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อรับเศษของกรรม เศษกรรมของเรามันเยอะหรือไม่เยอะ อะไรที่เราบันทึกไว้ในอดีต ก็มาเสวยอยู่ตรงนี้ บางคนจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่อยู่แล้ว พอดีเลยของใหม่เข้ามาพอดี มันก็เลยอธิษฐานอะไรก็ได้ ของใหม่ก็ต่อ ถ้าไม่มีของใหม่ไม่ได้ทำงาน ของเก่ามันหมด เห็นไหม ที่เดินตามถนนหนทาง เก็บขยะกิน ไม่มีของเก่า ทำอะไรก็ล้มเหลว ของใหม่ไม่ได้ทำ ทำอะไรก็ล้มลงไปเรื่อยๆ บางคนของเก่าหมด ทำไรค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ จนเหลือแต่ตัว บางคนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรื่องบุญบาป การเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเราทำงาน เดือนหน้าไม่ได้ทำ มันก็หมด ไม่ได้มีเงินเดือนแล้ว เนี่ยคือเรามารับเศษ ที่ท่านให้เรามาสวดมนต์ ก็เพื่อให้เราปรามไอ้สิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ ทุกครั้งสิ่งที่ดีที่เราบันทึกไว้ มันก็ขึ้นมา บางคนสวดครั้งเดียวก็ถูกหวยแล้ว ถูกประจำ เพราะว่ามันมี มันบันทึกไว้แล้ว ถ้าไม่มีก็ทำซะวันนี้ วันนี้มันก็เป็นเมื่อวานแล้ว วันนี้เองก็ทำไป วันละบาทสองบาท ทุกวันทุกวัน ปีหนึ่งเองมีเงินสะสมไว้เท่าไหร่ล่ะ บันทึกไว้เท่าไหร่ เองก็เบิกมาใช้ได้นี่ ไม่เห็นยากนี่ บางคนชีวิตรุ่งไปเลย เพราะกรรมดีเขามากกว่ากรรมไม่ดี บางคนกรรมไม่ดีไม่ค่อยจะมี กรรมมันก็หมดที่เสวยอยู่หมด ไอ้กรรมที่ทำปัจจุบันมันส่งผล ยาวเลยตลอดชีวิต ท่านอยากให้ฝึก ให้รู้ ไม่ต้องให้เห็น เพียงแต่ใช้ความรู้สึกเอา เวลาทำอะไร คำว่าจะ มันจะไม่คล่อง มันหมด ต้องหาแหล่งพลังงาน หรือไม่ก็จักรพรรดิ อธิษฐานเลย หลวงปู่จะสวดมนต์ตลอดชีวิต จะทำดีตลอดชีวิต จะรักษาตลอดชีวิต จะหมั่นให้ทานเท่าที่ทำได้ เกาะท่านไว้เลย นึกถึงท่าน ไม่มีจนอยู่แล้ว สวดจักรพรรดิไป นึกถึงท่านไป วิธีมันมีเยอะ สวดมนต์ไปเดี๋ยวก็คิดออก ไม่สวดแล้วจะคิดออกได้อย่างไร โอวาทธรรมหลวงตาม้า ที่มาจากเฟซบุ๊ก คติธรรมคำสอนองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทำไมสวดบทจักรพรรดิเหมือนคนอื่น แต่อธิษฐานอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำอะไรก็ล้มเหลว โอวาทธรรมหลวงตาม้า เราสวดบทจักรพรรดิเหมือนคนอื่น แต่อธิษฐานอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำอะไรก็ล้มเหลวไม่คล่องตัว เกิดจากอะไร หลวงตาม้าอธิบายว่า อย่าลืมคนที่เข้าใจเรื่องนี้ อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อรับเศษของกรรม เศษกรรมของเรามันเยอะหรือไม่เยอะ อะไรที่เราบันทึกไว้ในอดีต ก็มาเสวยอยู่ตรงนี้ บางคนจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่อยู่แล้ว พอดีเลยของใหม่เข้ามาพอดี มันก็เลยอธิษฐานอะไรก็ได้ ของใหม่ก็ต่อ ถ้าไม่มีของใหม่ไม่ได้ทำงาน ของเก่ามันหมด เห็นไหม ที่เดินตามถนนหนทาง เก็บขยะกิน ไม่มีของเก่า ทำอะไรก็ล้มเหลว ของใหม่ไม่ได้ทำ ทำอะไรก็ล้มลงไปเรื่อยๆ บางคนของเก่าหมด ทำไรค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ จนเหลือแต่ตัว บางคนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรื่องบุญบาป การเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเราทำงาน เดือนหน้าไม่ได้ทำ มันก็หมด ไม่ได้มีเงินเดือนแล้ว เนี่ยคือเรามารับเศษ ที่ท่านให้เรามาสวดมนต์ ก็เพื่อให้เราปรามไอ้สิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ ทุกครั้งสิ่งที่ดีที่เราบันทึกไว้ มันก็ขึ้นมา บางคนสวดครั้งเดียวก็ถูกหวยแล้ว ถูกประจำ เพราะว่ามันมี มันบันทึกไว้แล้ว ถ้าไม่มีก็ทำซะวันนี้ วันนี้มันก็เป็นเมื่อวานแล้ว วันนี้เองก็ทำไป วันละบาทสองบาท ทุกวันทุกวัน ปีหนึ่งเองมีเงินสะสมไว้เท่าไหร่ล่ะ บันทึกไว้เท่าไหร่ เองก็เบิกมาใช้ได้นี่ ไม่เห็นยากนี่ บางคนชีวิตรุ่งไปเลย เพราะกรรมดีเขามากกว่ากรรมไม่ดี บางคนกรรมไม่ดีไม่ค่อยจะมี กรรมมันก็หมดที่เสวยอยู่หมด ไอ้กรรมที่ทำปัจจุบันมันส่งผล ยาวเลยตลอดชีวิต ท่านอยากให้ฝึก ให้รู้ ไม่ต้องให้เห็น เพียงแต่ใช้ความรู้สึกเอา เวลาทำอะไร คำว่าจะ มันจะไม่คล่อง มันหมด ต้องหาแหล่งพลังงาน หรือไม่ก็จักรพรรดิ อธิษฐานเลย หลวงปู่จะสวดมนต์ตลอดชีวิต จะทำดีตลอดชีวิต จะรักษาตลอดชีวิต จะหมั่นให้ทานเท่าที่ทำได้ เกาะท่านไว้เลย นึกถึงท่าน ไม่มีจนอยู่แล้ว สวดจักรพรรดิไป นึกถึงท่านไป วิธีมันมีเยอะ สวดมนต์ไปเดี๋ยวก็คิดออก ไม่สวดแล้วจะคิดออกได้อย่างไร โอวาทธรรมหลวงตาม้า ที่มาจากเฟซบุ๊ก คติธรรมคำสอนองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ